สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาทำเมนูง่ายๆนะคะ อร่อยๆ สำหรับคนขี้เกียจอย่างเราค่ะ วันนี้เรามาทำปลากระป๋องขยี้ไข่ อันดับแรกเราก็ใส่ปลากระป๋องไปค่ะ แล้วก็บี้เล็กน้อยค่ะ ประมาณนี้นะคะ ต่อไปนะคะ เราก็ใส่ไข่ไก่ไปสองฟองค่ะ สำหรับปลากระป๋องหนึ่งป๋องค่ะ เราไม่ต้องคนมากนะคะ คนพอเล็กน้อยค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็มาใส่พริกขี้หนูสวนค่ะ เพิ่มความแซ่บ เพราะเราเป็นคนแซ่บๆ ใส่หอมแดงค่ะ แล้วก็ใส่ใบมะกรูดลงไปค่ะ เพิ่มความจี๊ดจ๊าดด้วยมะนาวหนึ่งซีกค่ะ แค่นี้ก็เป็นอันเรียบร้อยค่ะทุกคน ต่อไปเรามาตักเสิร์ฟกันค่ะทุกคน เมนูสำหรับคนขี้เกียจค่ะวันนี้ อร่อยมากๆเลยค่ะ